ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาบอกแนวทางดาวแล้วค่ะ วันนี้หนูไม่ว่างอีกแล้ว ดาวนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะแบบนี้เลยนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะนะนี่เลยนะคะ ไป ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ เจาะให้หมดเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง เราจะมีแถมหกให้อีกหนึ่งตัวนะทุกคน อันนี้คือ อันนี้ก็คือตัววินนะคะทุกคน ใครนี่คือตัววินนี่จับสามตัวให้นะคะ เจาะก็ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด นะคะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด อ่ะ กันอันนี้ไว้หน่อยนะคะ นี่นะ นี่กันนี้ไว้หน่อยนะคะทุกคนนะ อ่า นี่คือตัวเน้นนะคะ นี่คือตัวเน้น นี่คือตัวเน้นนะคะ เน้น เน้นนะคะ เน้นนะคะ เด่นหนึ่งกับเก้าค่ะ วันพุธนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ซื้อเก้าสอง อย่าลืมซื้อหกสองนะ นี่เลยนะคะ ดาวก็นะคะ เป็นดาววัดใจนะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างกลางดึกเลยอ่ะ ไม่ได้ลงสามลาว เอ้ย ลงห้าลาวให้เลยนะคะ จะพยายามนะทุกคน แต่ว่าในกลุ่มก็มีตลอดนะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ